สุดยอดครับผม
ออกออกออก
ออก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 เลยออกเลยออกเลยโอ้โห
ไม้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 
ไม้ไม้ไม้ เฮีย
โอ้ยยกไม่ไหวเอ้ยหนุ่มยกไอ้
โอ้ยพี่ไม่ไหวโอ้ยสองคน โอ้ย ไอ้เฮียปลามี อื้อหือ
บางยา
อื้อหือบางยาสลบนะฮะเราให้ สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็พบกับผมไต๋นิคนะฮะในช่องคนล่าปลาแล้วนะฮะจะเป็นทริปกับทริป หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะฮะ ตอนนี้เราก็ออกหาเหยื่อกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามารวบรวมความสนุกกันในคืนนี้นะฮะว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นที่สัตหีบนะ บรรยากาศดีมาก โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาเหยื่อกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เหยื่อไหมไป
ตายเยอะมากกว่า
นี่ครับคุณผู้ชม
เฮ้ย เย็ดเข้มึงมึงมึงตักหมึกได้เหรอ
อ๋อ แล้วล่ะพี่
ไอ้เหี้ยมึงกระชากหมึกขึ้นเลยเหรอ อ๋อมึงตักหมึกตายเหี้ยมึงก็ไม่บอกด้วยสัตว์กูนึกว่าตักหมึกเป็น
ตัดมาดูตอนที่เราได้ปลาเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราถึงหมายแล้วไปดูกันครับ
อันนี้ครับ คันกลางก็แดก คันหน้าก็แดกครับ ทีนี้เอาคันขึ้นมาก่อนเร็ว ดูว่า กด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  กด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  เสียงอ่ะเสียงอ่ะ
เยอะไม่เล่นอ่ะ อ้าวสวยแล้วผมเล่นเองก็ได้มา
มามามา กดขายยังเนี่ย
กดแล้วครับพี่
ครับตะกล้องมา
ดูตัวอะไรดูตัวอะไร
อุ้ย
โลใหญ่ครับ
เฮ้ยพี่นิก เดี๋ยว อันนี้ว่าไงอันนี้ว่าไง แล้วใครจะตักไม้เขา
ตัวนี้ใหญ่ไว้พี่ใหญ่จริงอันนี้
อ่ะพี่นิกถ่ายสองอันนี้ถ่ายสองอันเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตะกั่วขึ้นแล้ว
เด็ดกว่า
เอาไงกับตะกั่วดิ
เด็ดเลยเด็ดทิ้งเลยเด็ดเด็ดเด็ด
หลายเส้น
โอเค มาดูกันว่าเป็นปลาอะไรครับคุณผู้ชม
ลอยแล้วลอยแล้ว
โยนสวิงเลยเหรอ่ะ
อุ้ยยาว ทางนี่ มาขอดีกว่า
ตะขอโจตะขอ ระวังมันกดนะระวังมันกด สักใหญ่สักใหญ่ สักใหญ่ครับสักใหญ่ ไซส์สามไซส์สี่เลยเนี่ยเรียบร้อย สวยงามครับ
โอ้
สวยงามครับ
ยอดครับ ใหญ่มาก
แล้วตัวนี้ลั่นได้เรื่องครับตัวนี้ลั่น
บอกเลย
โอเคเราไปเดินไปดูข้างหน้า
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูปราสาทกัน เลี้ยงตายก่อนจะปลอดภัยพี่ ครับพี่
อยู่ป่ะพี่
ปลาเล็กมั้งไอ้ห่า
สักกระเบือ ไอสากกระเบือ เรื่อยๆว่ะ
ไปตากเหรอ ตายแล้ว
ใช่เหรอ
จะขออยู่ที่ขา ยังไงตา
ไม่ได้ใส่เหรียญกินกูได้ไงอะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเข้ามุมปากพอดี
เอาไปขึ้นไป
โดนแล้วครับข้างหลังโดนแล้วโดนแล้ว
อะไรอะไร
เฮ้ยเก็บเบ็ดมันก่อนเนี่ยไอ้นี่เดี๋ยวต้องดูหลุด
อยู่ปะน่ะ โอ้โห มาแล้วครับแชร์กรรม ยอด
ไม่ใช่เล่นๆ
ยอด ยอดครับสุดยอด
ไม่ใช่เล่นๆไซส์นี้
ถ่ายรูปไปเชเกินริง
ดีดี
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับแต่ติ้งซิ่งยาวครับผม จากน้ำเช้าครับน่าจะเป็นอินทรีหรือเปล่า
สายลอยสายลอย
พี่พี่ไม้ พี่ใหม่เกี่ยวปลาให้ผมหน่อยไม่มาถ่ายผมหน่อยก็ได้เดี๋ยวผมเกี่ยวเองเดี๋ยวพี่ไปพี่ใหม่เกี่ยวก็ได้
มามามาปอนอัดนะเดี๋ยวถ่ายวีดีโอให้
ได้พี่เดี๋ยวเอาเอาใครจะเยอะไหมมีใครขวาอยากเยอะไหมพี่
เอาปอนขวาไหมเหรอ
มีใครอยากเยอะ เอิร์ธเอิร์ธเอาไหมครับ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โยม เยอะปลาออกกี่หัวเดี๋ยว โหปลากินแค่นี้ โอ้ตกใจปลาแดกเยี่ยวเยี่ยวแตก
ครับอยู่ครับสไลด์มาแล้วครับสไลด์มาแล้วครับ
น้องปอนขึ้นขาข้างบนแล้ววะโดดว่า
โอ้โหสไลด์มาแบบนี้ไม่ใช่ใครครับ
ปอนยืนนี่ลอยยืน
เขาเองครับ
จับขา
อือหือ
โอ้ เอาใครเอา
เยอะไหม
เอาเออปั๊มไปเลย
ครับผม
ปั๊มได้
หมดจนได้ครับ
ได้แล้ว ปั๊มไปเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วชอบหลุดด้วยนะ
ใช
เบ็ดมัน่กูมันหลุดปึ้งเลย
อันนี้เกี่ยวอะไรปลาแดงครับ
โอ้โห สายสวยครับคุณผู้ชม อือหือ
มา
ไม่ยอมยังไม่ยอม
อะไรวะออฟมึงแคสตั้งนานไม่แดก อะไรมึงเนี่ย
อือหือสวยงามครับ
เรียบร้อย ออฟไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายด้วย
ขาครับระวังขานะระวังขานะครับ
ครับผม
สวย
ไอ้ตี
วางยาสลบไปเนี่ย
กดเบ็ด
เป็น auto เลยเมื่อกี้เมื่อกี้ใช้ใช้ใช้กระบองกดเป็ดนะ
การกดเบ็ด ภาพนี้อาจจะความไม่ลอง
ได้แล้วก็ต้องตัดออกครับดูดราม่า อืมไปไหนรอด
แค่ตัวท้ายไม่ติดกับตัวหน้า
ใช่
ข้างขาข้างไม่ติดเลย
ประมาณ ประมาณราวๆประมาณสิบน่าจะได้
รอคีบรอคีบ
นู่นนู่นตึงนิดนึงตึงนิดนึงตึงนิดถอยหลังไว้
อีกนิดถอยหลังถอยหลังถอยหลัง นิดนึง
ตึงนิดนึงนิดเดียว
นิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โห สุดยอดครับผม ออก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 เลยออกเลยออกเลย โอ้ย ไม้ไม้ไม้ เฮีย โอ้ยพี่ไม่ไหวอุ้ยสองคน โอ้ย เฮียปาล์ม อืม นอนยาสลบนะเราก็ทิ้งตัวมือไม่ได้นะโอ้โหนอนยาสลบ
เป็นไร
แน่นอน อันนี้อะไรครับเนี่ยอินทรีป่ะโอ้โหอินทรีแล้วครับคุณผู้ชม ข้างหน้าบาดอีกแล้วครับ ข้างหลังก็มีเลยครับมาว่าอินทรีแน่นอน
ตัด ซ้าย
ไม่ไม่ไม่กอง
ซ้ายนะนู่นทางนั้นอยู่ทางซ้ายนะ
อะไรอะไร
แล้วครับคุณผู้ชม
เอาปอนเสร็จยังมาถ่ายกูมั่งดิ
มันเป็นคันนี้เอาไป
เอาไปดูเก็บนิดนึงอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย
แล้ว แต่ข้างล่าง นี่ครับ ยาวบอกแล้วอย่าให้คนนี้ตื่นขึ้นมาครับ
โม้ครับ
ครับ
ไม่ได้โม้ครับ
บอล เช้ากินแน่เขาบอกเช้ากินแน่ครับ
สามหก เดียว
เช้ากินจริงครับ
มองไม่เห็นปลาติ ทัศนวิสัยไม่แจ่มกระจ่าง
สุดยอด
เรียบร้อย โอ้ไปดี
สวยครับ โหใส่สวยว่ะ แต่ละตัวสวย
ไปดูไม่ได้ครับ ไปดูตอน
วางแล้วก็ลดไม่ได้ ระวังขานะ ต้องระวัง
ตาเบ็ดหน้าเรือก่อน แล้วเอาคันมาขึ้นให้
ต้องระวัง
นี่มาขายอุปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมไปขายงานผมก่อน
อ่า
ตาเบ็ดมาตาดสายมาตาด สายขอคอนะ
เฮ้ยตัวใหญ่เอาถ่ายรูปถ่ายได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ถ่ายแล้วส่งไลน์ใช่ปะ
ภาพตอนที่เราได้ปลาเลยนะพี่ไม่ได้จำเวลา เนี่ยมันจะโดนแน่พยักอ่ะ พยักจะโดนกันเลย
เอาวันโดนด้วย เว้ย หาน้ำก่อน ชีวิตเลยแหละ
ยังไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ย หนังชีวิตนี่หว่า
โอ้ อายไม่กล้องอ่ะ อ๋อ โอ้โหมันนี่เลยเออนี่เลย
มันสดจังวะพี่
นี่เลย
กำเมาสามกำอ่ะ
นี่ดูเราเราเยอะปลากันเนี่ย
กำอ่ะ
โอ้ยเฮียนี่มันเรือใครวะ เรือเอ็นเอ็นนี่หว่า ไปดีกว่า น้ำเจ็บเยี่ยวด้วย
รีบเลยไปเลย
หนีทันเลย เฮ้ยนิกอ๋อส่งไม่ได้ว่ะไม่มีสัญญาณ เราหย่อนหย่อนสายลงไปเลย เออ ล็อกไปมันหย่อนเวลาตะกั่วมันหนักแล้วไงมันไม่เหมือนแบบมันจะสวยอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้กำครับคุณผู้ชม คุณคอยดูพี่ตัดผิดนะ
เฮ้ยอืม
ตัดสาย
โฉมเว้ยโฉม มาหลังมา
ฮะ อย่า
ไหลเรื่อยๆหลัง
ไม่สาวก็ไม่เรียกว่าใหญ่นะสาวได้ลูกปลา อันแบบนั้นไม่มีหรอกตัวเล็กอ่ะ ยกขนาดนี้มันมีห้ามีหกแหละ ยกขนาดนี้มีห้ามี
อุ้ยเหี้ย
อืม
ลองโดนนี้นะ
โอ้ย ไว้ยาหมดแล้วไม่ต่อ
ม้วนม้วนหน้าม้วนหลัง
ระวัง ตัวนี้เนี่ย
กำลังกินเลยนะฮะตอนนี้
กำลังม้วน
ตัวปรับ
อ้าวพี่ลุง
ปรับติดเรือลำนี้
เฮ้ยไม่มีใครสนใจพี่ลุงเลยเว้ยโฉมใหญ่เฮีย ดูถ่ายรูปให้ยังเนี่ย
ดีเลย
ไป ไปหน้าเรือไหม
ลุยเลยฮะ
ไม่มีอ่ะเอาตัวนี้
ด้วย
ด้วย
ไป ตามลงบ่อ เก็บปอ
ไปไม่ทันหมดเลยนะ ทิ้งจานให้ไม่ทัน
มาแล้ว
ขาวมันเลยครับ ครับดูครับดูครับขาวขาว บอกไม่ได้ครับรูปพรรณสันฐานคล้ายๆปลาทะเลนะฮะ น่าจะใช่ปลาทะเลแน่นอน อือหือ ตะกัวหกร้อยกรัมครับ
เสียง
น่ามีออกมีออกก๊อกสองนั่นแน่
เสียงแบบม้วนลงไปเลยนะ
เสียงดูมา
โคตรโหดอ่ะ
ดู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 โอ้โหดูใช่ใช่ ดูคันดิ
คันกระสายคันกระสายเราไม่บอกข้อสอบ
อารมณ์แบบอัดปลาบึกอ่ะ
เห็นไหมครับ ขาว มันใหญ่จังวะ
ใช่
ใหญ่ปะน่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาพี่เอาเอาเอาไอ้เข้ามาให้ผม
ระวังระวัง
จับสายจับสาย
ระวังระวัง
โอเค
ใสสวยใสสวย นะครับพี่โส ร้อยนะครับ
ไซส์สวยที่คล้ายๆกับไซส์ลายนะฮะ
ไม่ได้หมดแรงเพราะอัดปลาตัวนี้นะหมดแรงเพราะแคสอยู่นะหัวเลย
ดูดิ สวยครับไซส์สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูปลาพี่โส
โอเค ไซส์สวย แล้วโดนอีกแล้ว โอ้ยหายเรือครับแคสครับ ฮะ นี่ไงนี่ไงถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ้ย ปลาง่าย แล้วครับ ไอ้สวยด้วยครับ รอดูนะผู้ชมรอดูตอนมันขึ้นมาเลยนะ ด้านหลังเต็มเต็มเลย นิดเดียวนิดเดียวเอง โอ้ย เรียบร้อยครับ ไอ้สวยครับ ไปดูกัน
ตึงป๊อก
เอาฟาดกลางเลย
อยู่ได้ไงอะป๊อกขนาดนี้
สวยครับ
เบาพอแล้วเบา
เปรี้ยวเลย
ตายแน่นะ
สวยครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันชิบหายนะทริปเมื่อคืนครับทริป หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันครับเราล่าอินทรียักษ์กันแล้วก็จะมีไอ้โฉมงามตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลปลากันนะครับ สรุปผลความมันกันเมื่อคืนว่าเป็นยังไงนะฮะ ไปครับไปดูปลากัน
ใส่ไม่นะ ไม่ได้ใหญ่เลยอ่ะ
นี่ครับ ไอ้วายไตติ่งครับ
โดม
ไตติ่งชิ่งยาวครับ โอ้โหวันนี้มันมากคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม ก็หลังจากความมันนะฮะอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับที่ช่องคนล่าปลานะฮะเดี๋ยวจะมี อะไรดีๆอะไรเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชม เอาแบบจัดๆเน้นๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ